ฮัลโหลทุกคน Dj kob นวพรเต่าทอง มารายงานตัวแล้วนะจ๊ะ โอเค นานๆทำที แต่ก็ยังทำนะ อย่าเพิ่งงอนกันไปใหญ่นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กบจะมีไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา1 ทุ่มตรงด้วยนะคะ Call me baby เหงาเหงาก็มาคุยกัน โอเค อ่ะ ตอนนี้กำลังเรียนรู้ศึกษาวิธีการอยู่นะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะคะกบก็จะมาทำท่าท่าหนึ่งนะคะที่คิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับยุคนี้ ยุคเครียด ยุคเครียดโควิด โอเค ทุกคนค่ะ ทุกคนเป็นหมดเหมือนกันนะคะ จิ้มจิ้มกดกดตามข่าวตามข่าวทำงานทำงาน หางานหางานหาตังหาตังรวมถึง เครียด ตรงนี้ ลามมาตรงคอ ลามมาตรงไหล่ลามมาแบบอึดขึ้นมาอย่างเงี้ย เวลาเราเครียดเราไม่รู้ตัวเราจะยกไหล่แล้วท่าทางเราจะประหลาดประหลาดนิดนึง แล้วเราไม่รู้ตัวถูกป่ะเราก็เครียดเครียดเครียดอะไรอย่างงี้ เป็นความเคยชินชินชินปุ๊บอยู่อย่างงี้กึกอึปวดหัวปวดก้านคออาการเหมือนตกหมอนตลอดเวลาหรือว่าออฟฟิศซินโดรมนั่นเองนะคะอากูก็จะมี วิธีการนะคะที่จะช่วยให้เพื่อนๆนั้นผ่อนคลายบริเวณนี้นะคะ สังเกตดูว่าคนที่มีอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดก้านคอเป็นประจำเหมือนตกหมอนเนี่ยคอจะสั้นนะคะ <laughs> คอจะสั้นไหล่จะยกตรงนี้จะปวดอะไรอย่างนี้ ไหล่สองข้างไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้ ซึ่งกบก็เป็นนะคะ ทีนี้วิธีการคือ คลายมันออกค่ะคุณ เราก็จะมีอุปกรณ์ก็คือ ไม้ที่บ้านมีไหมถ้ามีก็เอามาใช้ได้เลย แต่ถ้าไม่มีใช้ไม้กวาดก็ได้จ้าหรืออะไรที่เป็นแท่งๆแบบนี้นะจ๊ะโอเค ทุกคนคะจับที่ปลายไม้ จับที่ปลายไม้แบบนี้นะคะทุกคน นะคะ จับแบบนี้จับแบบนี้นะคะ จากนั้นยกสูงขึ้นค่ะ แล้วแยกขาออกความกว้างเท่ากับหัวไหล่ของเราแล้วโยก1 2 3 4ทำทุกวัน โยกไป ใช้มือ ใช้มือใช้มือ ในการที่จะดึงซ้ายขวา relax หัวไหล่นะคะ ใช้มือในการดึงซ้ายดึงขวาไปให้สุดกับไปให้สุด ไปให้สุดกับไปให้สุด ทำทั้งหมดนะคะ 50 ที พอ 50 ทีเสร็จปุ๊บนะคะ ให้ทำท่านี้เป็นตัวคั่นค่ะ ปุ๊บ ไปข้างหน้าปุ๊บ ไปข้างหลัง 10 ที โอเค 10 ทีนะคะ จากนั้นให้อยู่นิ่ง ๆ ค่ะ แล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้ บิดซ้าย บิดขวา บิดซ้าย บิดขวา บิดซ้าย บิดขวา แบบนี้นะคะอีก 50 ที แล้วก็มือขวาอยู่ข้างบน ลงข้างล่าง หมุน หมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ อีก ข้างละ 50 ที อย่าลืม reverse กลับด้วย 50 ทีฮึบ เพื่อให้หัวไหล่ของเราได้มีการขยับเขยื้อนนะคะ อย่างนี้คือ1เซต อ้าวจำได้ไหมคะกบทวนนะ ท่าที่ 1 ค่ะ 1 2 3 4 5 เมื่อกี้ 50 ที ครั้งนี้อีก 10 ที ค่อยๆ ขยับเข้ามาเรื่อยๆ ขยับเข้ามาเรื่อยๆ อึ๊บ ถ้าทำได้ก็ทำ ถ้าทำไม่ได้ก็อยู่ที่เดิมนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าทำสบายก็ขยับเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะได้ยืนหัวไหล่เราให้มากขึ้น โอเค ท่าที่ 1 50 ที ท่าที่ 2 10 ที ขยับเข้ามาเรื่อยๆ ขยับเข้ามาเรื่อยๆ โอเค ท่าต่อไปอีก 50 ทีนะคะ 50 ที และท่าสุดท้าย ขวา 50 และซ้าย อีก 50 ที ทุกคนอย่าลืมทำนะจ๊ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของกระดูกสันหลังและก้านคอของเรานะจ๊ะ โอเค ขอให้ทุกคนผ่านโควิดไปได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ สบายตัวสบายเป๋าตังค์ด้วยกันแล้วกันนะคะ สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะบาย อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ กดจะมาทำคลิปให้ดูบ่อยๆ สัญญาค่ะ สัญญา